เอาหัวพร้อมครับหัวพร้อมครับ หัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับต่อหัวต่อเขาได้เสียเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับ
พี่เลี้ยงก็ได้เส้นเลยพี่เลี้ยงมาเลย
ฝ่ายแดงนี่ดุกด้างพูนทรัพย์สินนะครับหรือว่าเสาห้า ผมชี้ไป ตัวดำนี่ดำลีลานะครับ แม่ตาวเจอแม่สอด ดำดันไป ดำทิมไป ทิมทิมตบตบนะครับ ไอ้ดำ เคลียร์ไป แดงเคลียร์ส่วนไป สังเกตที่โคนเข่านะครับ ดำเคลียร์ไปแดงก็เคลียร์ไป เนื้อตัวได้กันนะครับตัวนี้มันนะครับมันนะครับ มาถึงกับ ต้นเกมกับบุ๊กด้วยกันเลยครับ นะครับหมูดำหมูแดงหมูดำหมูแดงนะครับ หมูดำหมูแดงหมูดำหมูแดง หมูดำหมูดำหมูดำนะครับหมูดำหมูดำหมูดำ ตัวท้ายนี่ตัวแดงนะครับ ดำได้ไหมดำ นี่ไปดำเออแดงคมไป ดำนี่ไป เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
พี่ชายเลย
ฮะดีดข้างกำเข้ามาละกำเข้ามากำเข้ามา กำเข้ามาไปแล้วครับ ดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย ดำชนะเลยดำชนะเลย ดำลีลาเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ดำลีลาขวัญใจผู้เล่นโดนนะครับเป็นฝ่ายชนะจับบอลได้เลย
หนึ่งนาทีสี่สิบวิครับ